สาวอีสานบ้านทุ่งจ้า มื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่ง ปูถืกไซเนาะจ้า ก็สิได้นำมาเด้อค่ะ ปิ้งปูนาให้มันสุก นี่จ้า มันค่ะ สีเหลืองๆ นี่เป็นมันมันเนาะจ้า ปูนามัน ช่วงนี้เป็นช่วงข้าวสิถอกจ้า ข้าวกำลังตั้งมานตั้งท้อง น้ำลงเนาะจ้าเนาะ ถืกไซ ปูถืกไซ ได้อีปูมาก็เลยต้องเอามาเฮ็ดเมนูอาหารจ้า เมนูอาหารของวิถีของคนอีสานจ้า ที่อยู่กินกันแบบง่ายๆ มีปูนาจี่ ปูนาจ้ำข้าวเหนียว เฮาก็อิ่มได้จ้า เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะจ้าเนาะ จ้า แกะนี่เนาะจ้า กระดองเฮาบ่ทิ้งเนาะจ้า เดี๋ยวสาวอีสานสิพากินน้ำปลา เอาน้ำปลาใส่แล้วก็ข้าวเหนียวเฮาจ้ำกินค่ะ แซ่บหลายจ้า นี่ บ่งบอกความแซ่บก็คือ ความมันของอีปูเนาะจ้าเนาะ มันอีปู จ้า อันนี้เป็นกระดองปูเด้อจ้า ที่สาวอีสานเฮ็ดแล้วสาวอีสานบ่ทิ้งเลยจ้า มันปูส่วนที่มันแซ่บมันก็คืออยู่ตรงนี้เนาะจ้า ปูนี่ถือว่ากินได้ทุกส่วนเลยจ้า เพราะว่าเป็นก้าม เป็นตรงมันที่อยู่ในกระดองมันเนาะจ้าเนาะ นี่เป็นกระดองปู เฮาบ่ทิ้งเนาะจ้า เฮาบ่ทิ้ง เฮาสิหยอดน้ำปลาแล้วเอาข้าวเหนียวจ้ำเด้อจ้า หยอดน้ำปลาจ้า หรือเฮาสิหยอดเกลือก็ได้จ้า เฮ็ดได้ทุกอย่าง จี่มาฮ้อนๆ เอาเกลือใส่ เอาข้าวเหนียวเฮาจ้ำกิน นี่ก็เป็นอาหารที่แบบแล้วคาบแล้วแลงไปเลยนะจ้า แล้วมื้อหนึ่งไปเลยจ้า อาหารแต่ละคาบ ค่ะ แต่ละมื้อเนาะจ้าเนาะ จ้า นี่เฮาก็ใส่น้ำปลา ใส่พอประมาณเนาะจ้า พร้อมกับข้าวเหนียวเนาะจ้า ปั้นข้าวเหนียวเป็นกลมๆ แบบนี้แน่นๆ จ้ำลงไปเลยจ้า จ้ำตรงส่วนที่เป็นมัน แบบนี้จ้า แซ่บอย่าบอกใครเลยค่ะ จ้ำถึงว่ามันเบิดเลยอะ เบิดความมันค่ะ เฮาก็จ้ำ จ้า เมื่อกระดองตัวนี้ เฮาจ้ำเบิดความมันกินแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาอีกตัวหนึ่งจ้ะ ปั้นข้าวเหนียว จ้ำจนกระดองมันแตกเลยจ้า เนาะ นี่จ้ะ ทั้งแซ่บ ทั้งมัน ทั้งหอมจ้า นี่จ้ะ แกะแบบนี้ออกเนาะจ้ะเนาะ กินได้เลยจ้ะ แกะตรงกระดองเปลือกแข็งๆ มันออกจ้ะ หยิบตัวนี้กินได้เลยจ้ะ อาหารของคนอีสานเฮาจ้า เฮ็ดกินง่ายๆ กินแบบนี้คนอีสานเฮาก็อิ่มแล้วจ้า มาเด้อ มากินดอง ปิ้งดองอีปู จี่ดองอีปู ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา สาวอีสานบ้านทุ่งจ้า ดองอีปูใส่เกลือใส่น้ำปลาจ้ำกับข้าวเหนียว